เออ คืองามแท้ละอีหล่าสิไปไสลูก
ไปบัด
อีหล่าสิไปวัดบ่
ไปบัด
อะถูกย่าป้าลุงก่อนลูกงามๆอ้าวโหยจังมาเป็นตาสร้างแท้เนาะนี่
อุตา
แล้วเราก็จะไปโม่น้ำเพิ่นน้ำพี่น้องเลย แต่ว่า จะเอาใบนี้ได้ไปโม่น้ำเพิ่นนะ
บ่มาบ่หูเมื่อ
ใจกับอีมิลลี่ แล้วมาถึงไม่เท่า ตัวเอง
เปิดภาพออกมา พร้อมกับผ้าขาวพร้อมกับผ้าขาว
ไม่เฒ่าชื่อว่า ไม่เฒ่าชื่อว่าบุญว่าโอ๊ยหูเมื่อ
กับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเด้อป้าลุง
ไป ค่ะ
ทางนั้นเด้สลุกทางนั้นเด้สบายดีแน่
สบาย
ยายกินข้าว มื้อนี้
กินข้าวเด้อ
แม่เข้ามาบ้านมื้อนี้นะแม่ยายเข้ามาบ้านไหมท่ะ
มาทำบุญ
เพิ่นนอนนาเพิ่นบ่ม่วนคนเดียว
มาทำบุญแล้วเฮ้ยเป็นทำบุญบ่
พอดีว่ามื้อนี้อยู่บ้านเฮามีบุญผาป่าพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นนี่ก็สิได้เอาไปทอดถวายอยู่หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็กำลังพักกันกินข้าวแล้วก็สิลงไปวัดพี่น้องเอ้ย อันนี้ปิ้งน่องไก่แล้วก็กับแกงหน่อไม้ใส่เฮ็ดบดเด้อนี่เนาะอาหารเฮา กินแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ยนี่
มือรักคอ
อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮา
เข้าแม่
ใส่เนาะมินตาอยู่ทางใดเนาะมินตาอยู่ทางใดเนาะ เอาคืองามแท้
เขิน
เออคืองามแท้ละอีหล่าสิไปใส่ลูก
ไปบัด
อีหล่าสิไปวัดบ่
ไปบัด
อะถูกย่าป้าลุงก่อนลูกงามๆอ้าวโหยจังมาเป็นตาสร้างแท้เนาะนี่
อุตา
อีหล่าสิไปวัดบ่ลูก
ไปบัด
ไปทำบุญบ่ลูก
ไปทำบุญ
ไปทำบุญเอิ้นป้าลุงไปทำบุญในลูก มาเด้อป้าลุงไปทำบุญน้ำมินตาสิ <laughs> ได้แล้วบ่แพ้น้อยได้แล้วบ่แพ้น้อย
น้อง นาน
เอออีหล่าสิอยู่แจ้งว่ามานี่
เต้น
เอออยู่แจ้ง
ก็ไม่เอาอยู่
<laughs> สิไปอยู่แจ้งว่าซั่นพี่น้องเอ้ยมานี่ มื้อนี้มินตาเตรียมตัวอาบน้ำเรียบร้อยใส่เสื้อใส่สิ้นใส่ผ้าถุงเนาะคุณ เต็มสุดหนึ่ง
ไปธรรมดาเลย
เต็มสุดหนึ่งมื้อนี้
งามงาม
งามแท้พอเพิ่นว่า เด้ ถามพ่อดูงามบ่พ่อว่าสิ
พ่อพ่อนั่นละ
งาม เสียที่ได้ขี้ให้
<laughs>
เขาบอกให้อะบัดงานเนาะ
เสียที่แต่ขี้ไห้ผู้ใดกันวะ นางฟ้าของลุงได้นี่ ดึงใส่ดึงขวาเพิ่นบ่ค่อยได้ใส่ดอกผ้าถุงก็ได้สินก็ได้ อันนี้เป็นสินของเอ้ยเกี้ยงเพิ่น แต่เอ้ยเกี้ยงยังน้อย
ตั้งแต่อายุครบ
กินข้าวก็โลกยังไปเนาะ
กินข้าวกันไป
เอ้ยจะน้อยจะน้อยเอ้ยจะน้อยจะน้อยจังไป
กินข้าวแล้วสิไป
แบบเดิน
เออกินข้าวก่อนพี่น้องไอ้บ้านนี่ สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ลงมาฮอดวัดว่าอารามแล้วพี่น้องเอ้ย ลงมาฮอดวัดแล้วเนาะวัดศรีบัวบานบ้านโคกประวายเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเมื่อนี้น่ะ อยู่ที่วัดบ้านของแม่น้องมินตาเพิ่นก็ได้จัดงานน่ะนะบุญผ้าป่าขึ้นพี่น้องเอ้ยบุญผ้าป่าเนาะเพิ่นก็เมื่ออื่นเช้านี่เพิ่นก็จะได้เอาไปทอดอยู่ที่ อีกหมู่บ้านหนึงหั้นนะพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้เพิ่นก็เลย ครบงานเนาะครบงานหรือว่า ลงมาจำศีลหรือว่า ภาวนาแหละพี่น้องเอ้ยสอดแจ้งพุ่นแหละเนาะแต่ว่าแม่น้องมินตาก็สิ เต็กสิอยู่ฮอดไสแหละมินตาแอบก็สิได้ขึ้นจักหน่อยนะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ลงมาฮอดวัดว่าอารามแล้วแต่คนก็บ่หลายดอกพี่น้องเนาะก็อิงตาม สภาพเด้พี่น้องเอ้ยใส่ชุดขาว ก็ตอนนี้ก็ถือว่าประมาณอยู่10กว่าคนนี่แหละก็ได้10กว่าคนก็สิหลายบ่กว่านี้บ่หรือจังใดก็ รอเบิ่งอีกจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ถือว่าบรรยากาศ ค่อยค่ำยามแลงแล้วเนาะ อยู่ทางวัดว่าอารามเด้อพี่น้องเอ้ยจังใดก็มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่า โดนๆเทื่อมีเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่ามื้อนี้บุญฮอดยอดแก้วได้ลงมาทำบุญน้ำเพิ่น ก็มี หลายผู้หลายคนเนาะกำลังสิลังไหลกันลงมาบ่รู้จังใด ก็สิเงียบๆอยู่ได้พี่น้องเลย ไปเอาอันนั้นไปลูก ไปเอาอัน ไม้เด้ <laughs> เอาไม้มาเน็บเงิน
แม่ออกเขามี เหรียญเด้อ ผ้าผูกแขน แล้วก็มีใบโพธิ์ เนาะ
เอามาหลาย
แล้วก็บูชาเอาเลยก็ได้เด้อแม่เด้อบูชาเอาเลยแต่ว่าเอาได้แต่ผู้หนึง
เอามาหลายๆอัน
ผู้หนึงได้แต่อันหนึ่งเด้อสิ่งหนึ่ง เอาผ้าผูกแขนแล้วก็แล้ว เหรียญแล้วเหรียญแล้วก็เอาใบโพธิ์ก็แล้วเหรียญ
เงินใบน้อย เออทำ
เนาะ เพราะมันบ่หลายเด้ มันบ่หลายเนาะ อย่าให้จนน้อยเอาให้เนาะ
บ่หาสิเน็บ
เอาบูชาเอาเลยเด้อโยมแม่เด้อจะหน่อยเอามาบูชาเอาเลยเนาะ
เน็บเงินใส่อัน
บูชาเอาเลย แล้วแต่โยมแม่เนาะแล้วแต่ศรัทธาโยมแม่
ถ้าบ่มีแนวมัดหน่อย
เป็นสร้างเป็นสร้างสาเนาะ
บ่มีแนวมัด
แล้วแต่โยมแม่เด้อ บ่ได้เว้าได้ว่าเนาะ แต่บ่เลือกเอาผ้าผูกแขน หรือว่าใบโพธิ์ หรือว่าสิเอาเหรียญเหรียญมีหน่อยเหรียญยังประมาณ
ย่างไปหาเอาผ้าอยู่บ่ผ้า
7-8 นี่แหละเนาะปัจจุบันเนี่ยเนาะ เพิ่นเอามาบ่หลายเพิ่นเอามาประมาณ ยังเพิ่นบ่ได้ มันมีหน่อยเด้อปันกันโบราณโบราณเด้อ มันมีหน่อยเนาะ ใบโพธิ์นี่ใบโพธิ์นี่เป็นบอนต้นโพธิ์ที่พระพุทธเจ้าเพิ่น ตรัสรู้เนาะ แล้วแต่ออกตนญาติโยมเด้อ แล้วแต่ เอาอันหนึ่งแล้วอันหนึ่งเด้อผู้มาเนี่ยให้เบิดเด้อผู้มาจำศีลภาวนาเนี่ยให้เบิดเนาะแต่ว่าได้แต่อันเดียวเด้อ บ่ได้เอาทีเดียวพอเด้อ มีกี่จำกัด เอาเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนก็ได้บ่เป็นหยังแต่เอาอันหนึ่งเนาะมันมีขีดจำกัดเนี่ยต้องปันกันได้ญาติโยมผู้เล็กผู้น้อยปันกันคนละ อันเนาะปันกันเด้อ บ่เป็นหยังเปลี่ยนกับบ่เป็นหยังเด้อ บ่ได้ลงมาเว้นก็ได้นะให้ลงมาเด้อบ่เบิด <laughs> ตึกญาติโยม
แล้วเราก็จะไปโม่น้ำเพิ่นน้ำพี่น้องเลย แต่ว่า จะเอาใบนี้ได้ไปโม่น้ำเพิ่นน่ะ
ของเป็นมงคลของต้นญาติโยมเนาะมันเป็นมงคลคำคุณทางสัตว์ อะไร
มาแต่ โมน้ำเพิ่นเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มาแต่ทำบุญเรียบร้อย ได้ใบโพหนึ่งใบ มาแต่อะนะ ประเทศอินเดียเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย พอดีว่าทางอะนะครูบาเพิ่นมาแต่ประเทศอินเดีย พ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ตอนนี้มาอุปโมทนาน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมาทำบุญน้ำกันเนาะยามค่ำๆพี่น้องมื้ออื่นนี่ก็เป็นมื้อไปถวายหรือว่าไป ทอดผ้าป่าหานะพี่น้องอีกบ้านหนึ่งเนาะอีกหมู่บ้านหนึ่ง มิตาบ่เมื่อนะพ่อบ่ลูก เจ้านายพ่อจังเมื่อเด้อเจ้านายพ่อมาเอิ้นนะลูกเด้อ เอาเนาะเอาลูก มินตาก็ลงมาน้ำพี่น้องเลยหลายคู่หลายคนนี่เนาะ มานั่งข้างหลังเพราะว่า อีกจักหน่อยก็ย่านได้ขึ้นน้ำมินตานะ ไหว้พระตอนแรกก่อนพี่น้องเลย
แต่ว่าสิเข้าสู่พิธี สู่พิธีตามคุณเนาะ ทางพ่อใหญ่ศิลวัตรเฮา กาเกียมเด้อเนาะ อาบน้ำอาบในนะบ่ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ ลงมาทางพีเด้อมากามาเกียมสู่พิธีตามคุณจังหวะเนาะ
อุ้ยห้องดังให้ลูก
เดี๋ยวมาหา
มินตา
จัวมีเลขาแหละก็ว่ามีเลขา จัวจัวจัวไหน
บอ
บุญมาแล้ว
ตรงนี้เปิดซิป
เดินออกจบจบ
แต่ใบหาได้ไหม โอ้ยเนาะ แต่ก็อยากไหวไปนี่ แลกเงินกัน แลกเงินกันพี่น้อง มาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเอาบุญย่ามกลางคืนมานี่นะเอาบุญย่ามมันมืด
แอปเปิ้ล
วันนี้ผมว่าจะชื่อเราพระยังสูงเลย ไม่บอกไม่บอก หลายคนหลายหน้าหลายตา ไปมาแล้ววันนี้นะสะดวกจะบุญเจ้าบ้านใหญ่ดิ หลายคนบ้านครูบาแล้วเนี่ย15 คน เอาเราได้บุญกันดีนะ